He deserved. And so today,
สวัสดีครับ ไฟต์คลาสสิกครับรายการที่จะนำเอามวยโลกแห่งความทรงจำในอดีตกลับมารำลึกความมันและความคลาสสิกกันอีกครั้ง ทุกวันพุธทางเพจกีฬาเดลินิวส์นะครับ สัปดาห์นี้ย้อนกลับไปเมื่อเกือบๆสี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วครับ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี พันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ เพื่อเป็นการรำลึกถึงอดีตยอดแชมป์โลกผู้ที่เพิ่งจากไปครับก็คือมาเวลัสมาวินแฮกเลอร์นะครับ วันนี้ย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ของเจ้าโล้นทมิฬกันนะครับในปี พันเก้าร้อยแปดสิบ ครับนี่คือไฟท์ที่เขาเดินทางไปชิงแชมป์โลกกับอลันมินเตอร์ครับเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวทสองสถาบันนะครับ วันนั้นเนี่ยอลันมินเตอร์นักชกอังกฤษนะครับเป็นแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี แล้วก็ ดับเบิลยู บี เอ นะครับเป็นขวัญใจแฟนมวยชาวเมืองผู้ดีทั้งปวงครับ เรียกว่านาทีนั้นเนี่ยโอ้โหในอังกฤษนี่ชื่อเสียงหอมหวานครับวันนั้นคู่นี้ชกกันที่เวมบลีย์อารีนานะครับในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับเรียกว่าเป็นบ้านของอลันมินเตอร์เลยครับขณะที่นี่คือผู้มาเยือนครับในวันนั้นทีมงานของแฮกเลอร์ครับก็เช่นเคยครับดูแลกันมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับสองพี่น้องกูดี้และแพทเปโตเนลลี่นะครับ
He's been around. He's never had the
ผู้ชมวันนั้นนี่ว่ากันว่าเต็มความจุของเวมบลีย์อารีนานะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน คนครับ
Beginning last November thirtieth, he got the opportunity, did not get the break then that he thought he deserved.
ไฟนี้เกิดขึ้นเมื่อเกือบๆสี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วครับอลันมินเตอร์ นี่ชื่อชั้นก็เรียกว่าไม่ใช่ธรรมดานะครับ นี่คือ
Came in a half
เจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกมปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่นครมิวนิกประเทศเยอรมนีนะครับ
If you get a chance to
ครั้งนั้นเขาได้แค่เหรียญทองแดงเพราะว่าไปแพ้มวยเจ้าภาพนะครับแพ้มวยเยอรมันในรอบรองชนะเลิศ
scar tissue
ชนิดที่หลายคนบอกว่าค้านสายตานะครับ แพ้หวุดหวิดสามต่อสองเสียง
Under the rules, he had
ขณะที่ผู้ท้าชิงครับนี่คือไฟบังคับนะครับสำหรับ ดับเบิลยู บี ซี ในชั่วโมงนั้นเขาคือรองรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งครับ
The reach is about
มาเวลาสมาวินแฮกเลอร์ครับสถิติของแฮกเลอร์ในวันนั้นชนะ สี่สิบเก้า เสมอสองแพ้สองนะครับน็อกสี่สิบ นี่ครับเปรียบเทียบสัดส่วนครับมินเตอร์อายุ ยี่สิบเก้า แฮกเลอร์ ยี่สิบแปด นะครับอายุอ่อนกว่าหนึ่งปี
Hagler is
ส่วนมินเตอร์วันนั้นสถิติชนะ สามสิบแปด แพ้หกนะครับแล้วก็น็อก ยี่สิบสาม
it's stamina, judging by the way He tired in the late going in his fight against Pitt.
มินเตอร์ นั้นเพิ่งได้แชมป์โลก มาหก เดือนก่อนหน้าไฟนี้ครับ เขาบินไปชิงแชมป์โลกที่ลาสเวกัสนะครับเอาชนะคะแนนวิโตอันตัวโฟโมครับ แชมป์โลกชาวเอ่ออิตาลีนะครับแบบบุดวิดไม่เอกฉันท์ครับ
Mincher, a southpaw. Hagler, a natural southpaw.
แต่ว่าหลังจากนั้นก็เปิดโอกาสให้อันตัวโฟ โมแก้มือครับ
You see Hagler with his own right lead,
บินมาชกกันที่ อังกฤษนี่แหม
but with the ability to convert.
คราวนี้มินเตอร์สยบอย่าง เด็ดขาดเลยครับ
Crowd roared as Mincher scored with a quick left.
เริ่มยกที่หนึ่ง ครับ กางเกงสีแดงแถบขาวนะครับมินเตอร์ขณะที่มาวินแฮกเลอร์นั้นโอ้โห ตามสไตล์ครับหัวโล้นเลี่ยนครับ มินเตอร์นี่ดูจะใหญ่กว่าค่อนข้างชัดนะครับแต่ว่าพิกัดเท่ากันนะครับหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์ แฮกเลอร์หัวซ้ายเข้าไปแล้วครับ กระแทกแยบ
Is a clever boxer. He will have to be that.
แฮกเลอร์นั้น
Hagler is a good boxer
เพิ่งจะอกหัก มานะครับสิบเดือนก่อนหน้านี้ครับเขาขึ้นชิงตำแหน่งแชมป์โลกไฟต์แรกในชีวิตนะครับ
and a superior puncher with both hands.
เจอกับวิโตอันตัวโฟโมนะครับหลังจากใช้เวลาไต่เต้าถึงหกปีนะครับ
We are fifty-five seconds into round one.
turn pro หกปีครับ กว่าจะได้ขึ้นชิงแชมป์โลกในไฟต์ที่ห้าสิบครับ
Hagler scored. Hagler scored and scored again with a short chopping right that hurt Mincher.
เรียก ว่า ต่อยยาวนานจริงๆครับ แต่ว่าไฟต์นั้นนี่
A minute five seconds into the round.
แม้กระทั่งขึ้นชิงแชมป์โลกนี่ยังชกเป็นคู่ประกอบรายการเลยนะครับ
Hagler would like to make short shrift of Mincher.
รายการเดียวกับชูการ์เรย์เลนนาร์ด ขึ้นชิงแชมป์โลกกับวิเฟรดเบนิเตสนะครับใน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ แฮกเลอร์นั้นชกเป็น คู่รองครับแล้วก็ผลก็ผ
I must say,
ลปรากฏ
having covered a number of Hagler fights,
ว่า เสมอกับ วีโตอันตัวเฟโมไป
I have never seen him so well conditioned.
แบบ ต่อยชนิดแชมป์โลกนี่ตาปูตาบวมไปเลยครับแต่ว่าครบสิบห้ายกนี่เสมอเฉยเลยครับ กระแทกแยบดักเอาไว้
Crowd roared as Mincher went to the midsection.
หลังจากไฟที่เสมออันตัวโฟโมนี่
Hagler, an unafraid
แฮกเลอร์นี่บอกกับทีมงาน
and undeterred fighter.
เลยครับว่าต่อจากนี้ไปกำปั้นทั้งสองข้างของเขาเนี่ยครับคือกรรมการครับ ไม่จำเป็นนี่จะไม่ง้อกรรมการให้คะแนนแล้วครับ จะใช้กำปั้นของตัวเองนี่แหละครับเป็น
Hagler trying to keep his distance, or rather Mincher trying to keep his distance,
เป็นตัวตัดสิน นะครับ แต่วัน นี้นี่บุกมาเยือน มิ นเตอร์ถึงลอนดอนนี่
trying to use the right jab to keep
ก่อนชก นี่
Hagler at bay.
มุมมนัน
This is first round action.
ร้านรับพนันถูกกฎหมายนี่ให้อลามินเตอร์เป็นต่อนิดหน่อยด้วยนะครับเพราะว่าแหมชกในบ้านครับแล้วก็ฟอร์มกำลัง สดทีเดียว
You'll hear this British crowd roar with every exchange, particularly if one exchange favors Mincher.
แล้วก็มี แหม แรงเชียร์แฟนมวยชาวอังกฤษ หนุนหลังทั้งประเทศนะครับโดนแยบขวา มินเตอร์ยาวกว่านะครับจ้วง
Mincher scored there.
ยืดแยบ แฮกเลอร์ขยับเข้าไปเรื่อยครับเป็นมวย
Briefly, Mincher appeared hurt a minute five seconds into the round from a short chopping Hagler right.
กำปั้นหนักนะครับ แข็งแกร่งดุดัน แล้วก็เหนียวแน่นนะครับแฮกเลอร์นี่
But during the last half of this round has been boxing effective.
ยิงหนึ่ง สองเข้าไปแล้ว เอาบวกกันฮุก
There, a good left.
ขวาได้เข้ากระบอกตานะครับมา
Ten seconds to go
มินเตอร์เนี่ยเอามือ ป้ายแตกแล้วนะครับที่กระบอกตาซ้ายดูครับ
in round one.
เอานวมป้ายเช็คเลย
A round that promises a good action fight.
ครับมินเตอร์ แฮกเลอร์นี่ หมดยกที่หนึ่งครับขึ้นยกที่สองครับคู่นี้กำหนดสิบห้ายกนะครับดูกันต่อ แฮกเลอร์นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นมวยที่ค้างหินที่สุดคนหนึ่งนะครับได้รับการยกย่อง ตลอดชีวิตการชกมวยนี่ถูกต่อยนับครั้งเดียวครับแล้วก็เป็นการต่อยนับชนิดที่แหมไม่น่านับด้วยครับ ในไฟที่เขาเจอกับฮวนโดมิงโกโรดันนะครับเราเคยเอามาให้ดูกันแล้วครับย้อนกลับไปดูกันได้ ไฟของมาวินแฮกเลอร์นี่เราเคยเอามาให้ชมกันหลายไฟแล้วครับตั้งแต่ ไฟกับโทมัสเฮิร์นส์นะครับซึ่งแหมเรียกว่าเป็น ที่กล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้ครับรวมไปถึงไฟกับ สุกเรเลนนาร์ดนะครับไฟกับจอห์นมูกาบี้ครับ สนุกสนานตื่นเต้นทั้งสิ้นครับเพราะว่าแฮกเลอร์นี่แหมเกียร์ถอยหลังไม่มีครับลุยเข้าไป เรียกว่าเริ่มต้นจากศูนย์ก็ว่าได้ครับเส้นทางของเขาครับค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาครับ โอ้โหบวกกันอ้าวแฮกเลอร์เอียงออกมามินเตอร์จะบวกด้วยแล้วครับกัดฟันบวกกันโอ้โหเอาแล้วครับ แฮกเลอร์มินเตอร์ต้องคว้ากอด ทีต่อทีได้ดูลำพังลำโคนเป็นรองครับแต่ว่าพยายามจะแข็งใจโดนขวาแฮกเลอร์กระเด็นออกไปอีก อ้าวครับมินเตอร์ต่อยหนึ่ง สอง สามเข้ามาสวยครับชุดนี้แฮกเลอร์ต้องโยกหนี คู่นี้นี่ซัดกัน แลกกันเลยครับเพราะแฮกเลอร์นี่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนไฟนี้นี่มีก็เรียกว่าแหมมีการจุดชนวนกันมาแล้วครับ แฮกเลอร์นั้นปฏิเสธไม่ยอมจับมือนะครับในงานแถลงข่าวก่อนการชก โอ้โหหนึ่งสองครับอลันมินเตอร์ก็พูดด้วยครับว่าแหมเขาจะไม่ยอมให้ คนดำคนไหนมาแย่งแชมป์โลกไปจากเขานะครับกลายเป็น เรื่องสีผิวไปนู่นเลยครับ เพราะฉะนั้นนี่ทั้งสองฝ่ายก็ สุมไฟแค้นครับแม้ว่าในภายหลังนี่จะออกมา ก็เรียกว่าแก้ตัวก็ได้ครับมินเตอร์ก็บอกว่า ใช้คำว่า black guy เพราะวันนั้นแฮกเลอร์ใส่ชุดสีดำนะครับตามข่าวว่าโอ้โหขวาหมัดมาสักครู่เต็มๆเลยครับ ส่วนแฮกเลอร์นี่บอกว่าที่เขาไม่จับมือนี่ เพราะไม่ได้เป็นเรื่องสีผิวครับแต่ว่าเขาไม่เคยจับมือกับคู่ต่อสู้คนไหนก่อนอยู่แล้วครับ เรียกว่าเมื่อขึ้นเวทีจะขึ้นชกนี่ความมุ่งมั่นก็คืออัดคู่ต่อสู้ให้หมอบอย่างเดียวครับ ไม่คิดจะญาติดีด้วยเลยครับโดนซ้ายมินเตอร์ไปหมัดหนึ่งซ้ายอีกหมัดหนึ่งเอา แฮกเลอร์เฉยเฉยมินเตอร์ลุยเข้ามาครับ เอาละครับกรรมการบนเวทีแยกครับวันนั้นกรรมการบนเวทีเป็นคาร์ลอสเบโรคาลนะครับ จากเวเนสเอ่อจากปานามาครับแหมคนนี้คุณอาคุณตากันดีครับมาไทยบ่อยครับ ในยุคข่าวซ้ายโอ้โดนอัปคัตหนึ่งสองกระเด็นออกไปยกที่สามครับดูกันต่อ มวยคู่นี้ กำหนดสิบห้ายกนะครับแต่ว่า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไม่มีครับจบที่ยกนี้ครับ ดูกันว่าจบยังไงครับ หนึ่งสอง ครับแฮกเลอร์ยิงขวา พูดแล้วก็ใจหายนะครับมาเพิ่งจะเสียชีวิตไปครับมาวินแฮกเลอร์นี่ อายุหกสิบหกย่างหกสิบเจ็ดนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองครับ แฟนมวยทั่วโลกก็ รำลึกถึงเขาแล้วครับนี่คือ หนึ่งในสุดยอดสี่ทหารเสือครับยอดมวยในรุ่นกลางครับพิกัดมิดเดิลเวทนี่ยุคแปดสิบนี่โอ้โหยิ่งใหญ่เกรียงไกรสุดๆนะครับ ทางแฮกเลอร์โทมัสเฮิร์นชูการ์เรย์เลนาร์ดแล้วก็โรเบโตดูรันนะครับผลัดกันต่อยเวียนกันต่อยหมดครับโอ้โหฮุกขวาเต็มๆตอนนี้นี่ที่ตาซ้ายนี่เลือดไหลเป็นทางเลยครับมินเตอร์ โอ้โห เห็นแล้วก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับคนที่แหมแข็งแกร่งสุดๆเนี่ยครับเพิ่งจะเสียชีวิตไปครับ ส่วนอลันมินเตอร์นี่ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วนี่เองครับกันยายนสองพันยี่สิบ เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งครับโอ้โหขวาซ้ายเต็มๆหน้าสะบัดไปเลยมินเตอร์ครับต้องลุยเข้ามาเอาโดนขวาอีกมาหนึ่งไหวไม่ไหวครับมินเตอร์ อัปเปอร์คัต โอ้โหชุดใหญ่เลยครับแฮกเลอร์ลุยเลยครับ ได้กลิ่นคาวเลือดอัปเปอร์คัตขวาอีกหมัดหนึ่ง ไหวไม่ไหวครับมินเตอร์บอลเข้าแยกครับโอ้โห เรียก โอ้โหดูเลือดที่แขนเสื้อครับเดี๋ยวเรียกพี่เลี้ยงขึ้นมาดูครับมาอ้าวไม่ได้เชิญพบแพทย์โดยพี่เลี้ยงบอกพอก็ได้ครับพอดีกว่าครับโอ้โหก็เป็นนั้นว่ามาวินแฮกเลอร์ครับเอาชนะ ที เค โอ ไปนะครับในยกที่สามด้วยเวลาหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินาทีครับเอาละครับเราดูครับ แฟนมวยอังกฤษวันนั้นนี่ไม่พอใจครับ ขว้างกระป๋องเบียร์เต็มเลยครับโอ้โห นี่ผู้ชนะนะครับนี่ต้อง ดูครับโอ้โหมาเป็นห่าฝนเลยครับกระป๋องเบียร์ ทั้งขวดทั้งกระป๋องเลยครับวันนั้น แฟนมวยอังกฤษในเวมบลีย์อารีนาครับ ไม่พอใจผลการแข่งขันครับโอ้โหแฮกเลอร์ แชมป์โลกคนใหม่ครับต้องหนีหัวซุกหัวซุนก่อนเลยครับไม่งั้นโดนเคลี้ยงแน่ ดูครับตำรวจที่ต้องมาช่วย คุ้มกันออกไปครับโอ้โห นี่ครับ บุกมาดูครับ ringside นั้นต้องยกเอาเก้าอี้มาคุมหัวไปแล้วครับแหม ป้องกันการโดนของแข็งอันไม่พึงประสงค์ครับเข้าห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวไปแล้วครับ เข็มขัดก็ไม่ได้คาดครับแหมแชมป์โลกคนใหม่ครับแต่ว่า ก็อย่างที่ทราบกันครับว่าแฮกเลอร์นั้น ยิ่งใหญ่ต่อมาอีกถึง ครองแชมป์โลกอยู่ถึงหกปีกว่านะครับเกือบเกือบเจ็ดปีดูภาพในช่วงท้ายอีกทีครับโอ้โหชุดนี้นี่น่าหล่นจริงๆครับ ก่อนแฮกเลอร์นี่จะมาแขวนนวมนะครับหลังแพ้ชูการ์เรย์เลนนาร์ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แบบ คาใจครับแล้วก็แขวนนวมไปเลยครับ ส่วนอลันมินเตอร์นี่ หลังจากไฟนั้นก็เย็บสิบห้าเข็มนะครับแตกสี่แผล เรียกว่าเละไปหมดเลยครับแล้วก็ หลังจากไฟนั้นก็ชกอีกสามไฟครับแล้วก็แขวนนวมไปครับ ก็วันนี้คือไฟคลาสสิกประจำสัปดาห์นี้ครับย้อนรำลึกแล้วก็แสดงความ อาลัยครับกับการจากไปของสุดยอดมวยโลกอย่างมาวินแฮกเลอร์นะครับที่เพิ่งจะเสียชีวิตไป ส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่มวยคู่ไหนโปรดติดตามนะครับวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ